ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อ โอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองเนาะยาฮูซึ่งทุกคนเห็นหรือเปล่าว่ามีอะไรอยู่ตรงนี้ นี่เฮ้ย นี่มันปืนลูกซองชัดๆเลย แล้วก็นี่มี เอ เค ด้วยนะคะทุกคน ก็คือวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดแบบว่าไล่ฆ่าซอมบี้นั่นเองนะคะ ซึ่งซอมบี้มันจะเกิดอยู่เยอะมากตอนกลางคืนนะ เราก็เลยเอาปืนมาแบบว่าป้องกันตัวนะคะเราจะไม่มาสร้างบ้านหรือมาอะไรอย่างเงี้ยนะเราแบบเป็นแนวตะลุยแบบว่าฆ่าซอมบี้ซะมากกว่านะคะทุกคน แต่ว่าเราจะเจอใครหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปเดาเอาเองหรือว่าไปสุ่มเอาเองนะคะทุกคน ถ้าอยากรู้ว่าใครต้องดูคลิปให้จบนะ โอเค เพื่อไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แต่หาทางเข้ากันดิ อุ้ยเจ็บ มาเราถือปืนไว้ทุกคนเผื่อเราจะเจอพ่อมดแบบว่าชั่วร้าย พ่อมดตาแดงนะคะ นี่โอเคเราเจอทางเข้าแล้ว เราต้องค่อยๆย่อง กดย่องเลยทุกคน โอเคโอ้แล้วไกลเอ้ยเราเห็นหนังสือแล้วเราย่องย่องย่อง วันได้ยินเสียง วันได้ยินเสียง โอเคพ่อมดใจร้ายตายแล้วไม่ drop ของอะไรเลยอะ แล้วเราจะเอายังไงอะเราค้าของไม่ได้เราของแล้วไม่ drop ไม่เห็นเอออ้าว อ้าวเอาเอา อะไรอะหรือว่ามันเป็นมนต์ของพ่อมด <laughs> พ่อมดเมื่อกี้เหรอที่เราไปฆ่าเขาแล้วเราจะพยายามจะขโมยของเขาแบบมันก็เลยแบบว่าเป็นอาถรรพ์อะไรอย่างเงี้ยอ้าว เอาวาร์ปเฉยโอ้โหแล้วโอ้โหทุกคนดูบ้านนี้ว่าเหลือโอ้โห ปราสาทเหลือหัวเอ้ยเหลือตัวนะหัวไม่เหลือละเฮ้ย ชะโอเคไป แบบนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยอะมีแต่ต้นแบบว่าต้นไม้แล้วเป็นต้นไม้แบบต่ำๆมันทุกคนเป็นแบบเป็นเครือ พุ่มไม้อะเออนั่นแหละทุกคนมีหมีตรงนั้นเออไม่ใช่หมี ก็คือควายใช่ไหมยิงเพื่อหวังผลชึบไม่โดน ไม่โดนโอเคอุ้ยตายหนึ่งตายหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งทุกคนแตกหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บนี่เน่ นี่เน่เราได้อะไร ได้หนังกับเนื้อนะคะทุกคน นี่ได้หนังกับเนื้อโอ้แล้วหวานไม่มีอาหารอะอุ้ยเราได้เนื้อกับหนังมาแล้วทุกคนอ้า อู้เกือบตาย โอ้ my god อุ้ยอุ้ยอะไรเอาเอา เอาเอียงวะ อะไรอะอะไรอะเนี่ยวะอีกแล้วเป็นไร เป็นไรก่อนอะไรอะอ้าวแล้วอะไรวะเนี่ย ซูก้าโดนัทเอ้ยมีโดนัทด้วย อ่าฮะ มาจากไหนครับเนี่ย เอ้ย โอ้ยโอเค เอ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ ใครเอ้ยใครขี่เรือ อะไร อายูอะไรอะ อายูโอเคใครอ่ะ เอ้ยคุณอ้าวเขาเป็นคนคนเดียวที่อยู่ในเซิร์ฟนี้กับเราเขาคือใครเฮ้ยคุณช่วยด้วยช่วยด้วยจะจมน้ำเราขึ้นเรือหน่อยเฮ้ยเฮ้ยโอเคทุกคนเรารอดแล้ว คุณเป็นใครเนี่ย อ้าวเป็นไรไหมอ๋อโอเคค่ะไม่เป็นไรคุณขึ้นเรือทันพอดีเลย อายูโอเคนี่มาขึ้นเรือฉันทำไมลงไปอ้าว แล้วถามซะเป็นห่วงเชียวแหมก็นึกว่าจะมาช่วยถามว่าเป็นไรไหม ฉันคือราชา Free Fire นะแล้ว Free Fire มายุ่งอะไรกับ Minecraft อ่ะ คุณก็ต้องไปเล่น Free Fire ทำไมคุณมา Minecraft เฉยเลย งั้นเราก็คงจะเป็นราชา Minecraft ฮ่าฮ่าพูดไปงั้นแหละ พูดอย่างนี้ก็สวยสิครับโอ้โหทุกคนดูท่าเขาจะปากแซบพอตัวนะไหนดูซิคุณคุณมีปืนนะเปล่านั้นเรามาหนึ่งหนึ่งกันได้เนี่ย ได้เลยมีทั้งลูกซองมีทั้งอะไรเนี่ยมาเลย ก็ตบมาแล้วอุ้ยคนอินโดก็ตบมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวแต่ เอาหน้ายิงไม่ได้คุณคุณโปปะเนี่ยคุณโปเปล่าอ๋อเขาบอกอย่าพึ่งโอเคเรารีบ ก็เมื่อกี้เขายิงแล้วก่อนน่ะหาที่โล่งๆก่อนอย่าโกงได้ใครโกงเอาดีๆเมื่อกี้ใครยิงก่อนฮัลโหล ไหนดูซิว่าเขาจะปากแซบเขาจะเก่งเหมือนที่ปากเขาเก่งหรือเปล่า โอ้ใครวะเนี่ยราชา Free Fire ด้วยอุ้ยนี่ไง มันโล่งตรงไหนวะเนี่ยตอนนี้เราหิวมากเลย อุ้ย โอ้ทุกคนปืนเขาแรงกว่าปืนหวานอีกอะเฮ้ยทำไมปืนเขาเป็นสีทองอะ เหมือนเกมเกมหนึ่งที่หวานเล่นเลยที่แบบเป็นปืนสีทองแล้วยิงมันจะแรงมาก เทพทรูโอ้คุณเติมแต่เราไม่ได้เติมอะโอ้งั้นคนเติมก็ต้องมีสิทธิ์ชนะกว่าดิก็เติมแล้วมันทั้งได้ skin แล้วก็ได้แบบ damage ด้วยน่ะ skin ทองเพิ่ม damage น่าจริงๆด้วย โกงอ่ะมันโกงเกินเราไม่มีเงินเติมตรงข้ามกับฉันรู้แล้วนะ พร้อมหรือยัง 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 ห้าสี่สามสองหนึ่งเฮ้ยทุกคน ปึ๊บเขาอยู่ตรงไหนตรงนั้นตรงนั้น ตรงนั้น อุ้ยเขาอยู่ตรงนั้นแล้วอุ้ยเอาเขามีไอวอลด้วยอ่ะเราไม่มี โอ้ทุกคนดูดิไหนดูดิมันจะแตกไหมไม่แตกว่ะมันอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวปืนเขาแรงเราไม่มีไอวอลเราเรามีแต่ต้นไม้โง่ๆเรามีแต่ต้นไม้โง่ๆมาดิมาดิ มาดิอุ้ยตกทุกคนมันตกแป๊บนึง โอ้โหเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนเขาอยู่บนนั้น ฮึบ ฮึบอุ้ยทุกคนไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวเออ โอ้โหทุกคนเขามีไอวอลอะเราไม่มี โอ้ โอ้อะไรอ่ะอะไรอ่ะมานับดี โอ้คุณมีไอวอลว่ะเราไม่มีอ่ะ โกงเกิน แข่งกันสิบตาละกันได้คุณหาพื้นที่มันดีกว่านี้ได้ไหมคุณพาขึ้นไปบนยอดเขาได้ไหมยอดเขาตรงนู้นอ่ะ ได้ได้เดี๋ยวเติมเงินซื้อปีกแบบโอ้โห คุณเขาสายเติมอ่ะเราจะไปสู้เขาได้ไง แต่ไม่เป็นไรทุกคนใจเราสู้ฮะ เราลูกซองยัดเขาเลยดีกว่า โอ้แล้วเขาโกงเกินเติมแล้วแบบเพิ่ม damage ด้วยอ่ะเกมอะไรวะเนี่ย เร็วๆครับคุณผู้ชาย โอเคทุกคน เรามาแล้วโอ้โหโอ้ยทำไมเขียวอือเลยวะเนี่ยมาตรงนี้ก็โล่งดีโอเคสุดยอด ไม่มีไอวอลอ่ะเอาต้นไม้โง่ๆก่อนแล้วกัน มา นับนะ เออมันต้องอย่างนี้ ทุกคนมันไม่เข้าตัวว่ะ โอเคสิบเก้าอันก็โอเค มา โอ้ว่าจะทันเขาไหมเนี่ย ตรงนี้แล้วกัน ทันไหมเนี่ย มานับเลยนะ สาม สองหน้าเขามีแอปเปิ้ล เราไม่มีเขาเติมอีกแล้วอ่ะโอ้ดูทำตัวดิ ของเติมเติมเนี่ยโอ้ใครจะไปสู้ของเติมได้วะมาสาม สอง หนึ่ง โอ้โหทุกคนดูจะสร้างเป็นปราสาทเลยมั้งน่ะอุ้ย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 ทุกคนโดน อุ้ยเฮ้ยไม่ได้ว่ะอันตราย นี่โดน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 แป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมาดิมาดิ มาดิ อุ้ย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 เขาเขาอย่างนี้ว่ะเขาอย่างนี้อุ้ยอุ้ยทุกคนเขามีระเบิดด้วยอ้าว เฮ้ย ทำไมมีครบเลยอ่ะเรามีแค่นี้อ่ะทุกคนดูดิ โอ้อะไรวะ มีทั้งแอปเปิลมีทั้งอะไรโอ้ easy ง่ายเกินก็คุณเติมคุณจะเอาอะไรเยอะคุณเติมคุณก็ได้แบบได้เปรียบดิ คุณพูดมาได้ไงวะโอ้ มันไม่เรียกแข่งแล้วเนี่ยเขาเรียกแบบเอามาแบบมาฆ่าเฉยแล้วมาฆ่าเล่นแล้วเนี่ย สาม สอง หนึ่ง แป๊บด้วยโอ้โหจะเติมเพิ่มมาดีดูทรง โอ้ สนุกเลยทุกคนเกมอะไรวะเนี่ย โอ้โหดูเขาดิ มีชุดกงชุดเกราะด้วยดูเติมเอาเติมเอาทุกคนแบบไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ขนาดนั้นไม่ต้องแข่งละมั้ง game mode หนึ่งไปเลยไม่ต้องเติมแล้ว game mode หนึ่งไปเลยอันนี้น่ะ โอ้ยังมีหน้ามานับอีก ยังมีหน้ามานับอีก ยังมีหน้ามานับอีก ยังอีกยังโอ้มีโยนระเบิดด้วยดูดูดูทำตัวดิ ดูดูทำตัวดิโอ้โหมันก็ตายดิอย่างเงี้ย ตายดิ โอ้โหแล้วมีครบเลยดูดิมีครบเลยอ่ะ มาดิมาดิ มาดิ มาดิคนเขาไม่ตายเขาไม่ตายแป๊บนึงเขาไม่ตายว่ะ เดี๋ยวเขาจะตายแล้วตายแน่นอน แป๊บนึงทุกคนอุ้ยทุกคนกระสุนมันหมด โอ้ทุกคนเขามีชุดเกราะอ่ะเมื่อกี้หวานยิงมันตั้งหลายนัดเขาไม่ตายว่ะ โกงเกินไม่หนุกแล้วเนี่ย ยิงไปตั้งหลายแม็กทุกคนไม่ตายหวานโดนสองทีตายอะไรวะ ไม่หนุกแล้วเนี่ย ไม่เรียกแข่งแล้วเนี่ยเกมหมดหนึ่งไปเลย ปกติของคนรวยนะโอ้นั่นปากเลยหรืออะไร เกมทำมาแบบนี้อ่ะโอ้ คนเติมก็ต้องมีสิทธิ์ดีงั้นก็ทำไมแบบไม่ทำเกมแบบสำหรับคนเติมเลยไม่ต้องมีแล้วคนผู้เล่นใหม่อ่ะ ถามผู้พัฒนาครับโอ้ มาตาสุดท้ายละไม่ไม่เล่นละตาสุดท้ายละ จะยอมใช่ไหมไม่ยอมอ่ะตาสุดท้ายละ เดี๋ยวแป๊บนึง หาที่กดนี่อยู่ ทีนี้ห้ามวิ่งไปมานะให้อยู่ที่เดิม ตานี้ห้ามวิ่งไปมาให้อยู่ที่เดิม วัดความแม่นของการยิงหัวแล้วกัน แป๊บหนึ่ง มาพร้อมยัง ต้องเติมเพิ่มอีกแน่เลยอะหกเลยวะ เกมอะไรวะเนี่ย มา นับเลย ห้ามวิ่งมาอยู่ที่เดิมนะ อยู่ที่เดิมนะ โอ้โห ระเบิดโอ้ทุกคนเอ้ย มีระบงระเบิด มีระบงระเบิดโอ้โห โอ้เกมโหมดหนึ่งไปเลยไม่ไม่ทับคิวกันเลยก็ได้งั้นอ่ะโอ้ไม่ต้องไม่ต้องเล่นละทับคิวไปเลย โอ้ ไม่ต้องแข่งแล้วเนี่ยทับคิวไปเลยง่ายกว่าอีก โอ้ โอ้ ไม่หนุกอะทุกคนไม่เล่นละหวานไม่เล่นละ ไม่เล่นละ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานด้วยนะคะ ไอ้นี้ไม่ต้องไปกดให้มันนะคะเราไปปล่อยผ่านไปถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกเพิ่มนะคะก็คอมเมนต์มาบอกได้นะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย